สวัสดีค่ะ ชื่อพิงกี้นะคะ ปัจจุบันเรารับใช้อยู่ที่คริสตจักรฮิมหาดใหญ่นะคะ อยู่ในกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ขอเท้าความนิดนึงค่ะ ก็คือในปี สองพันเก้า พิงกี้ สามีได้มีโอกาสไปรับใช้พระเจ้าที่ปีนัง เราไปทำคริสตจักรไทยเพื่อประกาศพระเยซูคริสต์ให้กับคนไทยที่นั่น จุดเริ่มต้นก็คือพระเจ้าได้ตัด ผ่านผู้อำนวยการ โรงเรียนพระคริสตธรรมแห่งหนึ่งที่เราทั้งสองคนเรียนจบนะคะ แล้วก็พระเจ้าได้ตัดผ่าน ให้เราไปทำคริสตจักรไทยที่นั่น เมื่อเราไปที่นั่นเราได้เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นค่าพาสปอร์ต ค่า เดินทางตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ ค่าที่พัก ก็พระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างให้กับเรา ช่วงที่เราไปปีแรกเนี่ย เราก็ได้วีซ่าแค่ สามสิบ วัน เราต้องเข้าออกทุกเดือน เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี เมื่อในในเดือนกุมภาประมาณปี สองพันสิบ พิงกี้ก็เริ่มตั้งครรภ์ แล้วก็ เราก็ไปหาหมอ ปรากฏว่าหมอก็บอกเราว่า หมอบอกพิงกี้ว่าพิงกี้ท้องได้สองเดือน เวลานั้นเราดีใจมาก แล้วเราก็เพราะว่าเป็นลูกคนแรก แล้วก็เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้า เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราทูลขอสิ่งใด ซึ่งเราปรารถนา เชื่อโดยไม่ได้สงสัย เราจะได้รับสิ่งนั้น เราเชื่อถ้อยคำของพระเจ้า เราก็อธิษฐาน กับพระเจ้า เราอยากได้ลูกคนแรกเป็นลูกผู้ชาย และเราก็ตั้งชื่อลูกของเราอยู่ในปฐมกาลบทที่ สามสิบ ข้อ สามสิบสอง ชื่อก็คือพีนีเอล ที่แปลว่าพระพักตร์ของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าที่ เมื่อประมาณเดือนที่สาม เราก็ ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปฝากท้อง หมอคนแรกก็เช็ค แล้วก็ตรวจทุกอย่าง ตรวจการเต้นของหัวใจของเด็ก แล้วหมอก็บอกกับเราว่า ได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจของเด็กเนี่ยแข็งแรงมาก ก็หมอให้ความแข็งแรงของเด็ก ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอให้เด็กคลอดออกมาดู เช็คเกี่ยวกับเรื่องเขาสามารถมองเห็นได้ไหม หูเขาได้ยินไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาบ้านเราดีใจมาก เพราะว่าพระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานของเรา พอเดือนที่สี่หมอก็นัดอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า หมอก็เช็คแล้วหมอก็เงียบมาก แล้วก็เริ่มใจไม่ดี แล้วหมอก็เรียกเราไปนั่งที่โต๊ะ แล้วหมอก็เริ่มพูดกับพิงกี้กับสามีบอกว่า หมอเห็นความผิดปกติ ของเด็กก็คือว่าไตข้างขวาเนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็มีฉี่ขังอยู่ ส่วนไต ไตข้างซ้าย คือเล็กมากแล้วก็ไม่ทำงาน คือเวลานั้นเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้น กับลูกแต่เราก็ยังมั่นใจในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสัญญากับเราบอกว่า พระพรของพระเจ้า จากเบื้องบนเป็น สิ่งที่ ที่พระองค์ประทานนั้นนะดีเลิศ แล้วก็จะไม่แถมความเศร้าโศกไว้เลย แล้วเราเชื่อว่าลูกคือพระพรจากพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้เรา นั้นจะไม่แถมความเศร้าโศก แล้วหมอก็แนะนำเราบอกว่าให้เราเนี่ย เอาเด็กออกในเวลานี้เพราะว่า ถ้าเรารอให้เด็กโตจนถึงเก้าเดือนแล้วคลอดออกมา แล้วเด็กไตของเด็กไม่ไม่สามารถที่จะทำงานได้ก็ไตเด็กวายเด็กก็จะมีโอกาสเสียชีวิต แล้วก็หมอก็ไม่สามารถจะรักษาเขาได้ในเวลานั้นเพราะว่าเด็กเล็กมาก แล้วโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยจะมีความผูกพันกับเด็ก เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาหลายเดือน ก็หมอก็เลยแนะนำว่าควรจะเอาเด็กออกตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ให้คุณแม่ท้องใหม่ แต่สิ่งที่เราตอบหมอไปก็คือเราบอกว่าเราเชื่อในพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าเรานั้นอัศจรรย์พระองค์ยิ่งใหญ่แล้วเราเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาลูกของเราให้หายเช่นเดียวกัน เราก็ ออกจาก ที่โรงพยาบาลนั้น แล้วก็เราก็ไปหาหมอคนที่สองอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลเล็กๆในปีนัง เพื่อจะเช็คว่าหมอคนที่สองเห็นเหมือนหมอคนแรกไหม เราก็ไปถึงก็หมอคนที่สองก็เช็คทุกอย่างแล้วก็เห็นเหมือนหมอคนแรกแล้วก็แนะนำเหมือนกับหมอคนแรก เราก็ ออกไปแล้วก็ไปหาหมอคนที่สาม เพื่อจะเช็คว่าหมอเห็นเหมือนกันไหมเราก็ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งมีอุปกรณ์ทุกอย่างแบบ พร้อมแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในปีนัง หมอคนที่สามก็เช็คแล้วก็เห็นเหมือนหมออีกสองคนแล้วก็แนะนำเหมือนกัน แต่เราก็ยังเชื่อในพระเจ้าอยู่ แล้วก็ออกมาจากที่โรงพยาบาลนั้น พอวันถัดไปก็มีเพื่อนคนไทยที่ปีนังแนะนำเราบอกว่า ลองไปหาหมออีกที่หนึ่งไหมที่อยู่ เอ่ออีกเอ่ออีกจังหวัดหนึ่งก็คือเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าบัตเตอร์เวิร์ดก็คือต้องเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงจากปีนังไปที่โรงพยาบาลนั้น เป็นโรงพยาบาลเล็กๆ แต่ว่าหมอเป็นคริสเตียน หมอคนที่สี่ก็เช็คทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่หมอพูดกับเราก็คือว่าหมอไม่แนะนำให้เอาเด็กออกเพราะว่าหมอเชื่อในพระเจ้า และพระเจ้าจะทำอัศจรรย์แล้วก็จะรักษาเด็กคนนี้อย่างอัศจรรย์ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในการอัศจรรย์ของครอบครัวเราครั้งแรกก็คือว่าหมอได้ออกจดหมาย ให้พิงกี้กับสามีไปยื่นที่กงสุลมาเลเซีย ก็คือว่าเราได้วีซ่าทุกคือเมื่อก่อนเราก็จะต้องออกทุกเดือนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้พิงกี้กับสามีไม่ต้องไม่ต้องออกจาก ประ ประเทศมาเลเซียก็คือสามารถอยู่ที่นั่นได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจที่จะฝากท้องแล้วก็คลอดกับหมอคนที่สี่ ในเดือนที่ห้า ในเดือนที่หก เราก็ไปเช็ค กับหมอเราก็ยังเห็นไตของลูกผิดปกติ แต่เราก็ยังเชื่อในพระเจ้า เราไม่หวั่นไหวเราไม่สงสัย และทุกวันตอนเช้าพิงกี้กับสามี เราจะนมัสการพระเจ้าแล้วพิงกี้จะเอามือของตัวเองวาง ที่ท้อง แล้วก็พูดถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนและการตรึงตายบนไม้กางเขนของพระเยซู พีนีเอลได้รับการรักษาแล้วพีนีเอลจะมีชีวิตอยู่เพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าและพิงกี้ก็จะพูดถ้อยคำอย่างนี้กับลูกทุกวัน โดย พูดในความเชื่อ พอเดือนที่เจ็ด พิงกี้ก็ไปหาหมอ เราก็ยังเห็นเหมือนเดิม พอเดือนที่แปดหมอก็นัดเรา เป็นนัดครั้งสุดท้ายก็เราไปที่โรงพยาบาลเหมือนทุกครั้ง เมื่อเราไปถึงหมอก็เช็คทุกอย่างหมอก็ไม่พูดอะไรแต่เราเห็นสีหน้าของหมอก็คือหมอรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกอมยิ้มเราก็ เราก็ ก็ตื่นเต้นด้วยตอนนั้นแล้วหมอก็เรียกเราไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คืออัศจรรย์ครั้งที่สองก็คือว่า หมอบอกกับเราว่า พระเจ้าทำอัศจรรย์กับเด็กนะก็คือว่า ไต ข้างขวาที่ใหญ่ แล้วก็มันมีขนาดที่เล็กลงเป็นไซส์ปกติ แล้วน้ำคือฉี่ที่ขังอยู่นั้นน่ะมันมันไม่มี แล้วก็ไตข้างซ้ายที่เล็ก มันฟูขึ้นแล้วมันเริ่มทำงาน เราดีใจมากเราขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วหมอก็ ในสองสัปดาห์ถัดมาหมอก็นัดพิงกี้ที่จะไปคลอด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันที่เราไปคลอด พระเจ้าก็จัดเตรียมทุกอย่างให้กับเราไม่ว่าจะเป็นค่าทำคลอด แล้วก็จัดเตรียมหมอที่ดีให้กับเราก็วันนั้นก็พินีเอลคลอดง่ายมาก แล้วก็ เขาออกมาเขาตัวใหญ่เขาแข็งแรงกว่าเด็กทุกคนที่เกิดในวันเดียวกับเขาแล้วเขาเกิดมาไตของเขาก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกหลังจากนั้นก็ทุกเดือนพิงกี้ก็ จะต้องพาลูกไปไปเช็คไต กับคุณหมอ ไตของเขาทำงานปกติแล้วก็เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจนทุกวันนี้พีนีเอล อายุได้สิบเอ็ดปีแล้วเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์เหมือนที่ชื่อของเขาก็คือว่า ชื่อของเขาก็คือพีนีเอลแปลว่าพระพักตร์ของพระเจ้าทุกคนที่ได้เห็นพีนีเอลจะได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเขาตามที่เราได้อธิษฐานขอก็ ทุกการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรานะคะเราอยากถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ